สวัสดีพี่น้อง อ่ะอยู่ส่องได้เนาะ
มาแล้วยังมาเบิ่งมาถ่ายคลิป
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้มาดำหน้าจ้า
มีส่องมาถูกคนบ่นี่
ยังก่อยคง
วันนี้มาดำหน้าจ้าวันนี้
มีส่องมาถูกคนติ
อันนี้ไปดำนา
อันนี้ซีโตนี่ได้
อ้าวมาละยายเองเขาเปิดกล้องให้ละ
สบายดีพี่น้อง
ว่าอีกแล้วมาเอายังบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์
ดำหน้าพี่น้อง
ดำหน้าดำหน้าอยู่นู่น
ยามแรงๆค่ะ
น้ำกะยามนี่
ตอนนี้ฮะก็
แห้งมัน
บ่ายโมงครึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย
2:30พี่น้อง
แต่ยังว่ายามเป็นน้ำแห้ง
สบายดีพี่น้อง
น้องนาด
ส่องเจเกาเหลานะฮะ
น้องจิกก็เราได้อนี่หาซ่องน้องโซล่าด้วยจ้า
แม่นบ่ อันนี้เจ๊เกาเหลาเหรอ
จ้า
FC เจ๊เกาเหลาฝากกดติดตามช่องน้องเอิญนี่เด้อจ้า
อาเกยบ้าน กูโลกาสิบ่ทันนะบัด
เอา โหมันลงไปไกลๆนี่เป็นซีปนบ่บะ
เออคนงานคือบัดนี้ก็สี่ จุ่มโลกาก็สาม
สบายดีพี่น้อง
ผู้ใดอันนี้
แม่น้องกิ๊กเด้อนี่
เมน้องกิ๊ก
มาจากบ้านเลยเนาะ
มาจากบ้านนี่แหละใกล้ๆนี่แหละบ้านแถวสนีนี่
ไปเที่ยวสนีดงสนีป่านี่บ่
แม่น
รู้แต่แม่น้องกิ๊กไม่รู้มาจากไหน
ฮะ
รู้แต่แม่น้องกิ๊กไม่รู้มาจากบ้านไหน
รอทางอะไรบันได
ทางนะ เอิ้น8,000เขาต่อ7,000
ปุ๊จ้าจ่อยนะดำอยู่ผู้เดียว อยู่แก่ปู
กันลบน้ำสื่อ้ 1,100เนาะ บักกูไปน่ะได้900นะ กูหัวเย่อยๆมึงเนี่ย
อืม
ได้900
กูสอบบ่
น้องมอสกิละ กระบ่าวสลิก
ดีพี่น้อง
เออมีเยี่ยมโลกะเนาะมีเยี่ยมนะ
ว่าเฮาแล้วลงมา1,100 เฮาบ่ได้ต่อแล้ว
ยังว่าผู้นี้เป็น แม่นบ่ห่าง ฮะ
กะมันเลิกกะดะบ่ต้องดำลงเด้อ
มันหมักลิฟต์นะเฮ้ย
เออมันลิบแล้วบ่ต้องดำ ดำแต่เขตได้ดำได้ หากกอข่าวนะใหญ่ๆเด้
มันบกจังมาดำละบะละบะละซาว
บ่ไว้กระปู
ตะปูบ่
ตัดหางกระลิบคือเก่าบ่มันเลิกมันเป็นหนองนี่
เออแม่มันเป็นนองนี่อยู่เลยเนี่ยมันคือหน้ามีแต่นอง
มันน้ำต้นคณะเขาเจ้าประชุม
แม่น
นะคณะเขาเจ้า
ปีได้
คณะเฮาผัดบ่ได้สูงได้เฮาเฮ็ดธรรมดาธรรมดา
ท่านบอกขายยามมันเนาะ
อืม
ปานนี้มาลำแกงมาเด้ น้องมวย
ดีป้าลุง
สนี
สบายดีพี่น้อง
สงสัยลืมเห็นกล่องพี่น้องเอ้ย แต่ว่านี่ส่องจิกกับเราเด้อจ้า
ภาระยังรีบอยู่เลย
คามารีบก็ยับขึ้นอีก
ก็แต่เสียดายใช่ว่าออกมากัน มีแต่ก้อน
หากันกอใหญ่ได้สองกอสามกอก็เต็มกำ
น้ำบกมาดำใส่หน่อยซะ
เผื่อพ้นบ่ตก
เอาเผื่อน้ำบกผ่าน โตดำนี่ผัดเป็นบ่าวเป็นสาวเลยเด้จ้ะ
แต่ว่าบ่เคยบอกจักเทื่อแม่นบ่
แถวนี้บ่เคยบกดอกนี่นะ
โอ้ย จ้า
คือคนรวยเท่านั้นแหละที่บอกคือคำนี้
บาวี่เป็นจังได๋สู่บ่ซาลีน่า หึ วี สู่บ่
อยู่เลย
สู่แล้วเว้ย <laughs> เสี่ยวน้องมอส เสี่ยวกับบ่เสี่ยวนี่ใช่เสี่ยวในเกมพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยปรับกล่องทางไหนวะ รุ่นแน่เนาะโทรศัพท์เพิ่นนี้เนาะ ยับออกแกหน่อยเหยียบตีนกัน โอ้ยกะได้ว่าเสียงพระห้องคึกๆๆมา
ดำบัดตันกูสิไป
แบ่งกันพี่น้องเอ้ยผู้ลกผู้ดำลกกับประมาณ บ่แม่นเป็น10ผู้บ่ โอ้ยกำกะอันขี้กะฮะซิเธอบ่พากันเหยียบลง นี่ หน้าน้องมิดนี่สู้ เพื่อต้นอันกะป้าอะไรเด้นี่นะเขาเหยียบด้วยนะ เขาเหยียบลง นี่ตัวนี้จะเหยียบก็เข่าตีเฮ้ย
จอย จอยเอ้ย กูจะกินผัวมึงเลยเด้อเฮ้ย
หุบลงให้ใหม่
นอนไปหาไปแล้วเราไปว่าใส่ผัว มื้อแรงกูแล้วกูอยากแกะกุ้งกับ
แล้วมันไปกินข้าวอยู่ใช่ไหมอีจอยนะ ชูไม่ปุ้งนี่มันนั่น ใส่จักต้นอันนี้ชู
จ้ามันเป็นกีบมาได้มันเป็นกีบใหญ่ๆ
โอ้ยอีจูนี่ก็จะมัน
เอาไปบริดึงจีกีบมาแล้ว
ช่องนี่จูนี่เอ้ย
ได้หนานี่ละซ่านะคือแบบนี้มีซ่องกีบ
ช่องมะ
แม่
มันกีบใหญ่นะ ให้เวลาชูสีดำนะ
อีกประมาณ2 อาทิตย์
จ้าตัว
วันนี้เจ้าเขาเคี้ยวแล้ว
น้องเอิญพังหัวมือแน่
มันไปกี่ตบอยู่ไหน
ขาพ้นบุตกเด
เช็ด
หากะตาย
นี่เลือกหญ้าน้ำเด้อนี่บ่ได้ดำหญ้าซะได้นี่
เลิกหยาลำบอลน้องนาด
แนวรีรอน่ะ
กะมันกี่ปะติ
หญ้านี่ซ้ำกับกะ
กากี้บ่
เพราะมันจังโลกเนี่ย
เนี่ยมันจึงเปลือง
มีแต่กี่ยังไง
บ่ ตามแถวหลุมนะ
เอ้าไปหลักถ่ายอยู่ทางไหน
ตาทางกาติเอาลงมานะ
ใส่
ให้เขาตาทางกาติ
ตามบ่ได้เนาะมันเลิกน้ำแท่นั้นก็สิดำแต่ กาบกา มันบ่แม่นพันธุ์กระสูงเด้ แต่เก่ายังว่าใส่พันธุ์กระสูงมันก็กะเฮามันก็ยาว
ไหวใส่เบสใส่หมด
บ่ว่าแต่ใส่เบ็ดเขาฮอดลงมาตึกแฮ
เมื่อกี้เขาว่าสิเบสแค่นี้แล้วนี่
ฮะ
แต่ยังหน่อยนะ
ฮอดตึกแฮฮอดอันสิลงสอน
ปากดี
ไล่ตลอดได้บักแวน่ะ
ไม่ใช่
หัวดีคือยังนี่
คันมันบ่มีแม่มันเลยนี่แล้ว
บ่ สำบักดำมีแต่อยากไถโหลด
มันมาก
ฮะ ไถใส
ไทยไว้บอ
บ่จิไปดำใส่กะบ่มี
มืออื่นก็โลกะเบิดมืออีกเนาะ มันดำ
มื้ออื่นกระดำแต่เฮา
เอ้า
บ่มีหม่องดำ
การสั่นบ่เนาะกล้องนี่คือเลือดเลยล่ะ
เลยจักมาสลองกะ มาก่อนเที่ยงเด้อมื้ออื่นนะ
ฉลองหยังไผสิฉลองหยังเด้อนี่
จับมาก็มาเฮ็ด เรียนผู้ขึ้นจากดำนาไปจากโลกะ ก็สลองเลย จักแหละ
ไผสิฉลองหยังสู้
เท่านั้นสับ
เออ
สับ
เลี้ยวเลี้ยวหันเลี้ยวหนีเลยเด้อ
ก็สิแนมหน้ากันแหละ
ไผมีซ่องแน่
ก็ฮู้แล้วว่าตัวเองมีซอก
เอ้าบาด อย่าคือสายไว้สิอย่ากล้องเราอย่าคือมันสั่นเนาะ น่ะ ดึดๆ
มันกล้องอะไรค่ะ
น่ะอย่านั่น
เขาใหม่ออกใหม่เขาใหม่อยู่
นั่นแหละซับปุยหน้าและโฆษณาเขายัง เอิ้นน้องเดือนไหม
รอพี่น้องเอ้ยรอหา 50,000 ซับ
โห ขนาดเต้งยังบ่ <laughs> หามือจับ เฉียบท้องพี่เลย
สิได้เนาะมันจะสิได้หา ต้องให้ตีเมียอยู่กว่า ได้โลกก็ตีเมีย
ตีเมีย กลางเว้นบ่นอนกลางคืนแบบยามมื้อเช้ามาแบบ 100,000 มันว่า
เฮ็ดแต่วิวหั่นแหล้ว
เดินเจอเขาไหมบ่
เชิญเจอบ่ทำไม ยังเอินอยู่นี่
เอามากะพี่น้อง
มากะยังไปอยู่ข้างหน้า
เอาเขาหิวขึ้นมาไว้
ห้องบ่ตีนเตะอันขี้ตมลง
แล้วแล้วหายหนึ่ง เงินน้ำเจะคล้าของอยู่สิแม่นเอาไว้
ดิฉันให้กระเบิด
ดำนานเทิงไหม
ดิฉันให้กับพี่น้องจ้าให้กระเบิดสามหมัด
เอาสู่สนิ
เอ้ยเอามันก็สามารถ
มึงดำข้างซ้ายสิ
ตามข้างซ้ายสามคน น้องชายอีนัดนี่บ่แม่นลูกอะแหลม
เอ้ยอันนี้ลูกแม่
ลูกแม่บ่
ลูกพ่อนะข้างซ้ายลูกแม่นะข้างขวาไม่เท่ากับแม่สองคนไหน
บ่
จึงใจลงกันนะ
เอ้าไอ้ตู้น่ะดำข้างซ้ายบ่ น่ะดำข้างซ้ายบ่ไอ้ตู้
ข้างซ้าย
เออ
ข้างซ้ายเบิดสี่ไม่เท่ากับอีแม่นะ
เออ
บักวีสีดำลงมาให้มันเบิดกับบ่ได้
ว่ามันก็แล่นไปใส่รถไถอีได้บักบีก็ได้ หลายคนหลายเป็นอะไรได้ เด็กน้อยนะคะปวดใส่รถไถผู้ โอ้ยอยากจะไปถ่ายทางใดได้บาด เบิดความเว้าเลยดิฉันก็ได้ อ้าวเลยแบกปูมไปเมนใช่
โอ้ยเอิ้นเอิ้นปุ๊บแล้วเอิ้นหน่อย
อู้เห็นแต่ดากเข้ามาทาง เนาะจูเนียร์
มาถ่าเอาดาบเขา
สวัสดีป้าลุงก่อน เร็วๆ สวัสดีป้าลุง <laughs> มามันก็หยิบตาใส่ อีจูเนียร์ แต่อยากหัวนะมื้อเช้านี่ เอิ้นกูออกมา หมอแล่นออกแต่ แก๊สหมอ
นะเออติ้งกะนะมีตะกี้มันง่ายปานนั้นคือว่ามันเคี้ยว
อันนี้มันจึงเปลืองนะดำกากีบ
ปึ้งอังยัง
แต่
กากีมัน กะเบิดบ่ทันเบิดพอซองตานะ
<laughs> น่าจะแล่เป็นธงเลยจู
มีแต่ว่ากะปึ้งอัง
ปานนี้ตบ10กว่าตา
13ตาปานิยันตะกะบ่พอ
จำจะเป็นอาหารฝากงัวฝากควายโลด
เกิดหัวคำมันเลือกกันเด้น่ะ บ้านปังนั่นแหละ
แห้งกะ
บ้านปังหักกระตกกะบ้านนี่สู้
เจอไปเทื่อนึงแล้วยังบ่หลาบบ่ละบ่าว เจอไปเทื่อนึงแล้วยังบ่หลาบบ่ เอาหวานน่ะพ้นมาน่ะ หากะหวานก้าเมื่อวานนี่
จะไปดำตอนใด
เมื่อพุ่นน่ะพ้นแห้งกว่าบ้านนั้นมันมุ่งได้
บ่
เออ แม่นมันปังนะพ้นแห้ง
เมื่อวานนี่ซ้ำนี่ฝนตกเลยเนาะวานนี่
แม่
ประมาณ2 โมงกว่าแล้วฝนตกวานนี่
แห้งพ้นโลกะมา
มื้อนี้พอ
บ้านเฮาก็แห้งแห้ง
มาฮอดนี่ก็สิลาปิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าของช่องก็จักไปทางใดแหละผู้ไปดำนาอยู่แจ้พุ่นอยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามช่องน้องนันเด้อพี่น้องเด้อ
น้องนัดอะไรกูเจ๊กกับเรา ไปละพี่น้อง สบายดี